สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมครับโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่ครับวันนี้ โกบอยอยู่ที่ บ้านบึงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเจ้าคันนี้ครับเผื่อมีใครหาใช้งานครับเพื่อนๆเนาะ สำหรับเจ้ารถสี่ล้อเป็นสี่ล้อกลางนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูโดยรอบกันก่อนเนาะเดี๋ยวโกบอยให้ดูด้านหน้า นี่ครับ เป็น อีซูซุ สี่ล้อกลางสภาพแบบนี้เลยนะเพื่อนๆใครหาใช้งานนะครับเดี๋ยวโกบอยจะ ให้ดูไปทุกซอกทุกมุมนะครับดูทุกส่วน ใครหาไปใช้งานอะไรเบาๆใช้ได้เลยนะครับ สำหรับเป็นรถส่งน้ำมันหรือเป็นอะไรประมาณนี้ ครับให้ดูภายในครับเพื่อนๆตะบี้ผีบ้า สภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ยาวเนาะเพื่อนๆรับรองว่าราคาไม่แพงแน่นอนเนาะดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวโกบอยแจ้งราคาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจก็โทรหาโกบอยได้เลยเนาะ ให้ดูด้านบน ลุง ไหนละตะบี้ผีบ้าหายไปไหนเดี๋ยวโกบอยให้ยกหัวให้ดูเนาะ ให้เพื่อนๆดูสภาพในพื้นกระบะนะครับเนี่ยครับ เป็นพื้นปูแผ่นเหล็กเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโกบอยวัดความกว้างความยาวของกระบะให้ดูนะเพื่อนๆเผื่อใครหาไปใช้งานว่าตรงกับงานไหมนะครับจะได้ดูความกว้างความยาวไปเลยนะครับรถอยู่ที่บ้านบึงชลบุรีนะครับใครสนใจดูรถก็โทรหาโกบอยครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่นะครับดูรถได้ตลอดเวลา มาลองขับได้ครับเผื่อถูกใจเนาะราคาเบาๆครับราคามอเตอร์ไซค์ สีสันก็สวยงามครับ มีตำหนิไหมก็แทบไม่มีเลยนะเพื่อนๆ อาจจะมีสีสันนิดๆหน่อยๆ นะครับให้ดูไปทุกส่วน เอาวัดความกว้างกระบะหน่อย เดี๋ยวให้ตะบี้ผีบ้าวัดให้ดูนะครับความกว้างของกระบะ กว้างอะไร ความกว้างกระบะเมตรเจ็ดสิบนะครับเพื่อนๆ ความยาว ความยาวอยู่ที่สามเมตรห้าเซนนะครับ แบบนี้เลยเดี๋ยวลุงยกหัว เดี๋ยวโกบอยยกหัวให้ดูเครื่องนะเพื่อนๆเนี่ยครับสภาพก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับเห็นชัดๆในเรื่องราวของสี อาจจะมีบ้างเป็นบางจุดนะครับ เดี๋ยวให้ไล่เรียงให้ดูกันหมดทุกซอกทุกมุมนี่ครับถังน้ำมัน ตัวนี้เครื่องประมาณเก้าสิบ เก้าสิบแรงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอตะบี้ผีบ้ายกหัวสักครู่นะวันนี้ก็ มีหลายรายการอยู่ครับเพื่อนๆยกเลย ขึ้นไงอ่ะปึ๊บ ล็อก อ่าโอเคครับ มาดูเครื่องกันครับเพื่อนๆนี่ครับสี่สูบเครื่องน้อยๆแบบนี้เลย นะครับรถพร้อมใช้งาน ให้ดูพื้นใต้หัว นี่แหละครับ มีแอร์นะเพื่อนๆเจ้าคันนี้มีแอร์ เครื่องยนต์ อีซูซุ สี่สูบตรงรุ่นหมดนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับเจ้าคันนี้ อ่า เอ็น เอช อาร์ ให้ดูเลขคัสซีนะเพื่อนๆนี่ครับ เอ็น เอช อาร์ ห้าห้า อี เนาะ ใครหาใช้งานเข้าไร่เข้าสวนวิ่งส่งน้ำมันหรือว่าส่งของเล็กๆกระทัดรัดนะครับไม่ติดเวลา พวกนี้ใช้ได้เลยนะครับก็ลองดูครับเผื่อมีท่านใดสนใจ โทรหาโกบอยได้เลยให้ดูกันชัดๆนะครับเพื่อนๆน้ำกี่แรงครับ กี่แรง เก้าสิบแรงเครื่องเก้าสิบแรงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนี่ ใครสนใจโทรหาได้เลยครับ โกบอยรับสายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะสภาพสวยนะครับเพื่อนๆพร้อมใช้เลย ราคาตัวนี้เจ้าของตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับสนใจต่อรองกันเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะครับใครสนใจมาลองรถแล้วก็ต่อรองที่หน้างานได้เลยนะครับหรือถ้าใครไม่พร้อมที่จะดูรถ โทรหาโกบอยได้ครับ สอบถามเรื่องต่อรองราคา นะครับสำหรับการซื้อกันขายกับโกบอยชัดเจนแน่นอนครับใครถูกใจโทรมาครับเพื่อนๆเนาะราคาเป็นแค่ที่ตั้งเจ้าของบอกถูกใจขายเลยเพราะว่าตัวนี้ฝากโกบอยขายไม่มีปัญหาครับยินดีก็ให้ดูรายการต่อไปนะเพื่อนๆนี่ครับสำหรับเจ้า ดัม เป็นสาลี่ลากพ่วงดัมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เผื่อใครหาใช้งาน อันนี้พร้อมใช้นะครับมีอุปกรณ์ครบชุดเลยใส่แบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ลากพ่วงเป็นดัมนะครับ นี่นะเพื่อนๆโกบอยให้ดูด้านล่าง แหนบ นะครับคัสซี พร้อมตัวปั่น แบบนี้ พื้นกระบะดำ แบบนี้ครับจอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้นะเพื่อนๆใครที่ มีรถกระบะหรือเป็นหกล้อหรือเป็นสี่ล้อลาก ใส่ใช้งานดัมได้เลยนะครับหรือว่าจะใส่ รถอีแต๊กก็ได้ ราคาเบาๆนะครับเพื่อนๆ นะครับตัว ดำชุดนี้เจ้าของตั้ง หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมใช้เลยเนาะก็อาจจะต้องมีการไปเก็บสีบ้างบางส่วนเนาะ นี่ครับ รายการที่สองเดี๋ยวโกบอยให้ดูรายการที่สามนะครับ เอ็น พี อาร์ ตัวนี้ หัวคัสซีนะครับเพื่อนๆรายการที่สาม นี่แหละครับ เอ็น พี อาร์ คัสซีสวยนะเพื่อนๆถ้าเป็นโกบอยดูรถเองก็ คัสซีสวยครับคันนี้ไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ล้างไม่ได้ยิงทราย คัสซีหนาสวยงามนะครับสำหรับเครื่อง นี่แหละครับเดี๋ยวโกบอยดูเลขคัสซีว่า สภาพเป็นไงอันนี้ขายตามสภาพนะเพื่อนๆเพราะว่ารถจอดนานเนี่ยครับ หัวอาจจะต้องมีการปรับแต่ง พอสมควรแหละครับแต่ถ้าใครมีหัวอยู่แล้วหรือหาไปเป็นอะไรไปแยกอะไรนะครับลองดูครับเดี๋ยวโกบอยให้ดูอีกด้านหนึ่ง ดูอีกฝั่งนึงก็ได้ เจ้า เอ็น พี อาร์ ตัวนี้เครื่องน่าจะเป็นอ่าไม่ร้อยสิบก็ร้อยสิบห้านะเพื่อนๆ พอดีโกบอยข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้เดี๋ยวหมากัด นี่ครับเผื่อเพื่อนๆท่านใด มีแนวความคิดว่าจะเอาไปทำอะไร หรือว่าจะเอาไปแยกอะไรอย่างที่โกบอยแจ้ง คันนี้เจ้าของตั้งหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ เนี่ยครับ ใครสนใจโทรครับ เบอร์เดิมศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่โทรหาโกบอยสอบถามกันได้ครับ ชอบใจชิ้นไหนนะครับลองดูเพื่อ เอาไปใช้งานใช้ประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์ครับเพราะว่านี้ก็จอดมาระยะเวลาหนึ่งครับเนี่ยครับ จอดตากแดดตากฝนเนาะ เนี่ยครับทั้งหมดก็อยู่สามรายการนะเพื่อนๆแต่เจ้าคันนี้โกบอยบอกเลยสมบูรณ์มากไม่ผิดหวังนะครับถ้าใครหาไป ใช้งานเนาะ นี่ครับโกบอยขายของชัดเจนนะเพื่อนๆให้ดูทุกรายละเอียดนะครับถ้าใคร ชอบใจยังไงลองโทรมาสอบถามกันดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกับโกบอยไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปต่างๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามโกบอยไว้นะครับก็ไว้เจอกับโกบอยใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โกบอยต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม